สบายดีพี่น้องบัดสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้เฮาสิไปหาหน่อไม้พี่น้อง ไปกับจิเกาเหลาได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิมานบ่พี่น้อง
บ่าว บ่าวคงติดไอ้งานพี่น้องลงไปซอยเพิ่นเฮ็ดวัด ก็เลยบ่ได้บ่ว่าง ก็เลยสิไปกับจิเกาเหลา
บายพี่น้อง
ไปพี่น้องไปเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้ง ดินสุ่มๆแม่น
หน่อไม้ต้องออกเนาะสปินหน่อไม้ต้องลาย
ทำไมต้องหลาย อากาศดีดีพี่น้องเอ้ยคึมๆไปกับเจกับเราวันนี้นะเปลี่ยนแนวพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้อง ลูกสาวเจกับเราก็ไปเด้อพี่น้องสบายดีป่าลุงลูกหลา
สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลูก
เพิ่นก็อยากไปนำ ตื่นแต่เช้า สมหาไปนี่ตะเวนบ่ทันได้ขึ้นนะพี่น้องเอ้ย คือไปแต่เช้าเลยแบบว่า สวยมาแล้วมันแดดมันร้อนนะพี่น้อง ไปแต่เช้าเอา นี่แหละไปเลาะทางหน้าสปินนี่แหละพี่น้อง แถวสปินเคยหาแหละพี่น้องเอ้ย
ยามกลางคืนน่ะแม่นว่ายังเขียดแทน
ยามคืนก็มาหาก้านเขียดยามกลางเว้นก็หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้เฮาเข้าในเมืองบ่ได้ โควิดเขาเจ้าปิดไปเลย
เข้าไปได้ก็บ่แม่บ่เป็นหยังสปินเขามีหอนเงินสิไปซื้อ
แม่น
บ่ได้หาหยังพี่น้องเอ้ย
<laughs> ช่วงนี้โควิดก็เลยบ่ได้หาหยังก็ หาอยู่หากินตามธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง
ไปกันจักสิหาอันเอาเงินไปใส่ไปซื้อมันไป
มาฮอดป่าหน่อไม้แล้วพี่น้อง ไปเบิ่งไปลุ่นน้ำกันพี่น้อง ลุ่นไปน้ำกันเลย สิมานบ่อมือนี้ อาวุธเฮา พอสปินไปหาเห็ดพี่น้องไปหาแต่เช้าว่าเบิ่งของเพื่อนพี่น้องป๊าดพี่น้อง เห็ดยังพอนี่
เห็ดโขก
เห็ดโคกอันนี้เด้
ไข่
อ่าฮะ
ซึมนะเห็ดหนังงัว
เห็ดไข่
เห็ดไข่
งามดีพี่น้องผู้แต่ดอกงามๆพ่ออ้อพ่อแก่ไงพี่น้องเอ้ยเห็ดออกแล้วพี่น้องเอ้ย
งาม
พี่น้องเอ้ยมึงแน่น่ะ งามมีดิสออนเฮ็ดเด้แต่ว่าสปินจะไปหาหน่อไม้พี่น้องเดี๋ยวมืออื่นสปินจะไปหาก่อน พอสปินหูว่าเฮ็ดออกออกไปได้เชย มาสปินจะไปหาหน่อไม้มานี่พอสปินก็สิเมื่อ
สบายดีพี่น้องมาตาหาเห็ดพอได้แกง
<laughs> พอสปินไปหาเฮ็ด
สิพาหลานน้อยกลับบ้านบัดนี้
แม่เจ๊ก็เราจะเอาเมื่อน้ำเดี๋ยวมันหกปางหน่อไม้
นี่เมื่อ มัน
ให้เพิ่นเมื่อน้ำพอสปิน
ยุง ยันยุงกินหลานน้อยสิพาหลานน้อยกลับเมื่อไปสบายดีพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไปบ้านสปินก็จะไปหาหน่อไม้ต่อ
ไปเมื่อ
ร้านหน่อยกัน
นี่แหละป่าหน่อไม้กับพี่น้องเลย ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันเลยพี่น้อง ฝนตกใหม่ๆ หญ้าใหม่ๆ ปูป่าปูดงเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้กินหน่อไม้ มีคนมาหาแล้วบ่น้อ สปินสีเขียวมันก็ได้ไปเนาะ นี่พี่น้องสปินเห็นหน่อไม้เลยพี่น้อง นี่กำลังแตกเขิบขึ้นเลยพี่น้อง นี่นี่นี่ ป๊าดโถ นี่อันหนึ่งนี่นี่ เด่นนะเหี่ยวมันตัวนะเหี่ยวหน่อย นี่นี่นี่ ป๊าดโถ ขากอะไร นี่พี่น้องสปินสีเขียวกันนะพี่น้องเด้อ ขาวแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว สปินมานี่แหละพี่น้อง
ว้า บางใหญ่สปิน
ใหญ่เติบเนาะ หมานอีกแล้วพี่น้อง ตัวพี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วพี่น้อง นี่สปินสีซับเอาก่อนพี่น้อง
อ่ะ ซับดูสปิน อื้อหือ ดังจั่ว
จั่วจั่วเลยพี่น้อง ออกมาเลยพี่น้อง ว้าว นี่พี่น้อง บักใหญ่หนึ่ง
งามงาม
งามอีหลีพี่น้อง ใกล้สิ
อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวนี้สปิน ซับอีกอันนี้
บ่ อันนี้มันคือเหี่ยวแท้ อันนี้มันยาวสปิน สปินที่หักเอา ว้า ดังอวดเลยพี่น้อง นี่ก็เริ่มมาเลยเด้อพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเอ้ย เลาะน้ำห้วยเนี่ยพี่น้อง มื้อนี้เขาเจอคนมาหาหลายกลุ่มอยู่เด้อพี่น้อง ก็นี่มีคนหาเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปใหม่ๆ หักไปใหม่เลยพี่น้องเอ้ย นี่เฮาจะเพิ่นหัก เฮาคือสิบ่มานดอกมื้อนี้พี่น้อง สปินเห็นหน่อไม้เลยพี่น้อง จนขึ้นเหี่ยวนะ เขาเจ้าบ่เห็นพี่น้องบ่ได้ผู้ เดี๋ยวสปินสิซับเอาก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวสปินสิซับหน่อไม้ โอ้พี่น้อง
ป๊าดโต ยาวบักยาว
ยาวพี่น้อง มันขึ้นเหี่ยวพี่น้องเอ้ย ป๊า
ตัวพี่น้อง
โซ่ดูสปิน โอ้ สำว่าสำว่าสปินแล้วพี่น้อง
บักยาวเลย ห้าสิสองมาบัดนี้
ถือว่าโชคดีเลยพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ยามนี่
พี่น้องเอ้ย
เราให้ขึ้นเหี่ยว เอา สปินซ่อม มีดก็ถือมาเรียบร้อยพี่น้อง
นี่เอาบอกมันพี่น้องเอ้ย นี่ มีดก็ใหญ่เติบพี่น้องก็ได้ <laughs> มีด นี่ มันอ่อนพี่น้องเอ้ย แกงแซ่บหน่อไม้นี่พี่น้องเอ้ย
เออ
นี่พี่น้อง
อ่อนได้หน่อไม้อันนี้พี่น้อง
บอกมันก็อ่อนได้ นี่ ตัดเอาเลยมันยาว ตัดเอาจริงๆเลย ไปแกงซุ่มพี่น้องเลย
ผักแหวนเบิดและสปินในเฮือน
เบิดละมั้ง
เอาผักลายๆเนาะ
เรียบร้อยพี่น้อง
ว่ามันก็หิวข้าวเด้อพี่น้อง
<laughs> ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยพี่น้องเอ้ยมาหาหน่อไม้นี่
ใส่
นี่เด้
โอเค
หลายที่เห็นหน่อไม้เลยพี่น้องแต่อันบ่ใหญ่ปานใด สิผินสิหักเอาก่อน นี่พี่น้อง อันบ่ใหญ่ปานใดตื่มกันพี่น้องเอ้ย ก็ละแนงสองแนงเฮ็ดหยังเจ๊ก็เรา
จุดจีพี่น้อง จุดจีมาใส่แกงหน่อไม้
เจ๊ก็เราเป็นคนจุดจีพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เด้พี่น้อง
เอามาดูกินเอามาดูพี่น้องมองดูค่ะเด่นน่ะนะนั่นน่ะนะ
นี่เนาะเด้พี่น้อง
นี่พี่น้องจุดจีเฮา
จุดจีหมู
ตอนเออจุดจีหมุมบ่
จีหมู เด้พี่น้องเด้ เด้นี่สปิน
ใส่มั้งเนาะ นั่นพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มันอยู่ในกองขี้ควายพี่น้อง
เด้พี่น้อง
เป็นอะไรตัวหนึ่งเจ๊ก็แล้วอยู่หลุมปู นี่นะ
นี่เนาะ เด้พี่น้อง มากอยู่ได้พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นอยู่เลิกเลย
อยู่เลิก
เพราะว่า
เพิ่นก็หมุนลงไปนี่ได้พี่
นี่
นี่เนาะ
แต่สิขุดได้ก็มันง่ายเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่เลิกเพราะเพิ่น
เดี๋ยวจะได้กินพี่น้องเอ้ย หากินไป
นี่พี่น้อง นี่มากอยู่ได้สปิน
นะพี่น้อง หาหน่อไม้ล้างฝนตก มื้อนี้ก็พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย
เด้พี่น้อง
เฮาหาอัน มีคนมาหาหลายคน ให้เจ๊ก็แล้วนั่นเขี่ยทมเลย มีคนมาหาหลายเขาก็เลยได้บ่หลายมื้อนี้พี่น้อง นี่เด้พี่น้องก็ได้พอแกงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย สิมาแกงซุ่มกับเจกับเรา หน่อไม้เฮาก็ได้ ได้อันยาวอันหนึ่งพี่น้อง
เบิร์ดค่ะ
มาหาหน่อไม้บังเอิญพ่อสาวจ่อย
ไปพี่น้อง
นี่ใส่กระตาสาวจ่อยเบิ่งดูค่ะ
สบายโทรศัพท์เนี่ย อะไร
เด้พี่น้องห้องสาวจ่อยก็ได้หลายยอดอยู่นะพี่น้อง เพิ่นก็ให้กลับมา
มา
คนมาก
ก็ไปเลยมาเดียวเลย
มาคนเดียวป่ะสาวจ่อย
จะไปนั่น
ฮะ
หาอะไรทำ
เป็นหยัง
หาอะไรบ้าง
เขาอันน่ะมาหาเขาแซลมอนมาหา
แต่ละแต่ว่า
เนี่ยบอก
ที่ลอง
ชีรอบทางไหนต่อสาวจ่อย
ใต้หมดแล้ว
ต่อลงใต้บ่ ของทางเหนือเขาหาเลยเนาะ
ใต้คนหากัน
ที่ห้าวกับชิตาวเมื่อไรแล้วห้าวก็ได้
ก็เป็นเรื่องแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องหน่อไม้กับพ่อแกงแหละพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวปิ่นเด้อพี่น้องเด้อผู้เข้ามาส้มใหม่ก็เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดี